เราไม่รู้จริงๆหรอกว่าเราจะตายเมื่อไหร่ อะไรที่ทำแล้วมีความสุขก็ทำไปเถอะ อย่ากังวลกับอนาคตมากนักเลย อย่าทะเลาะกับใคร เพราะมันเสียเวลาชีวิต พูดดีทำดีกับทุกๆคน โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนใกล้ตัว มีอะไรที่เราต้องทำแต่ยังไม่ได้ทำอีกไหม
มันอร่อยคุณปิ๊ก
สวัสดีจ้าวันนี้มากินข้าวเที่ยงกันนะคะทุกคน มีไตปลาไตปลาของคุณปิ๊กนะคะ แล้วก็นี่ก็น้ำพริกตะไคร้ของคุณปิ๊กนะคะ มีมะเขือค่ะ แล้วก็มีแตงกวานะคะทุกคน นี่ข้าว เยอะเลย มากินข้าวกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไตปลาของคุณปิ๊กนี่ทุกคนน่ากินมากเลยวันนี้น้ำพริกตะไคร้ของคุณปิ๊กด้วยนะคะทุกคน มาชิมกันเลยค่ะ นี่ทุกคน อืม
มันอร่อยคุณปิ๊ก มันอร่อยคุณปิ๊ก
อืม อร่อยมาก อร่อยคุณปิ๊ก อืม อืม
มันอร่อยคุณปิ๊ก
สวัสดีจ้า วันนี้มากินข้าวเที่ยงกันนะคะทุกคน มีไตปลาไตปลาของคุณปิ๊กนะคะ แล้วก็นี่ก็น้ำพริกตะไคร้ของคุณปิ๊กนะคะ มีมะเขือค่ะ แล้วก็มีแตงกวานะคะทุกคน นี่ข้าว เยอะเลย มากินข้าวกันค่ะทุกคน นี่ค่ะ ไตปลาของคุณปิ๊กนี่ทุกคนน่ากินมากเลยวันนี้น้ำพริกตะไคร้ของคุณปิ๊กด้วยนะคะทุกคน มาชิมกันเลยค่ะ นี่ทุกคน อืม
มันอร่อยคุณปิ๊ก มันอร่อยคุณปิ๊ก
อืม อร่อยมาก